ทุบสถิติไม่มีใครสามารถแทนที่ได้ เปิดลิสต์ 5 รายชื่อ นางเอกพันล้าน โกยรายได้ติดท็อปของประเทศ 1. ไอซ์ ปรีชญา สาวไอซ์ประเดิมภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่อง ATM เออรักเออเรอ ก็ได้ประกบคู่กับพระเอกเต๋อฉันทวิชช์ทำรายได้ทะลุ 152 ล้านบาท พอเล่นหนังเรื่องถัดมาสาวไอซ์ I Fine Thank You Love You ทำรายได้ทะลุ 330.01 ล้านบาท 2. มิว นิษฐา หนังเรื่อง แฟนเดย์ แฟนกันแค่วันเดียว ประกบคู่เต๋อฉันทวิชช์ด้วยฝีมือของมิวเต๋อก็สามารถกวาดรายได้ทะลุ 110.91 ล้านบาท 3. คริส หอวัง เล่นภาพยนตร์เรื่อง รถไฟฟ้ามาหานะเธอ หนังแนวโรแมนติกรอมคอม สาวคริสก็สามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัว ก็ทำรายได้หนังทะลุ 145.82 ล้านบาท 4. ใหม่ ดาวิกากับภาพยนตร์เรื่อง พี่มากพระโขนงประกบคู่ซุปตาหน้าเด็ก มาริโอ เมาเรอร์ กวาดรายได้อยู่ที่ 559.59 ล้านบาท 5. ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ที่ขึ้นแท่นนางเอกร้อยล้านของเมืองไทยกับภาพยนตร์เรื่อง เฟรนด์โซน สิ้นสุดรักทางเพื่อน ประกบคู่กับพระเอกนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ สามารถทำรายได้พุ่งทะลุ 200 ล้านบาทเลยทีเดียว